ปัจจุบันเนี่ยนะครับ รูมในการขึ้นดอกเบี้ยมันเยอะมากเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงก็คือดอกเบี้ยปัจจุบันเนี่ยเทียบกับเงินเฟ้อแล้วเนี่ยติดลบนะครับหมายความว่าเงินดอกเบี้ยในอเมริกาทุกวันนี้เห็นขึ้นเนี่ยเมื่อเทียบกับเงินเฟ้อแล้วไอ้เส้นสีขาวยังติดลบอยู่ตั้ง 7.58% นะฮะ อันนี้คือเป็นดอกเบี้ยเมื่อปรับแก้ด้วย inflation นะครับปรับแก้ด้วยเงินเฟ้อประเทศอะไรอีกที่แย่ก็ยุโรปนะฮะแคนาดาพวกนี้แก๊งเนี้ย real rate อะติดลบเช่นเดียวกับเมืองไทยนะครับเมืองไทยก็ real rate ตอนนี้ก็ติดลบบานน่ะติดลบ 5-6% น่ะบานนะฮะ ซึ่งคนที่แบบว่าเขากล้าขึ้นดอกเบี้ยไปก่อนล่วงหน้าแล้วอย่างเช่นบราซิลเม็กซิโกก็จะมีอาการที่ดีกว่านะครับแต่ประเทศพวกนี้มันจะต้องตามมาด้วยการเร่งขึ้นการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ อันนี้ผมพยายามฉายภาพให้ดูทุกอย่างก่อนนะ แล้วอาจจะได้อธิบายรวดเดียว ถัดมาเนี่ยเราได้เห็นว่าความปั่นป่วนในตลาดตราสารหนี้ลามไปสู่พวกหุ้นกู้นะครับ มากขึ้นนะครับตอนนี้แม้กระทั่งพวกหุ้นกู้อันดับเครดิตดีๆ High Grade เนี่ยนะฮะก็เกิดเหตุการณ์ก็คือตัว credit spread credit spread ก็คือส่วนต่างระหว่างตัวดอกเบี้ยหุ้นกู้เทียบกับพันธบัตรเนี่ยมันพุ่งขึ้น พอมันพุ่งขึ้นแบบนี้จำได้ไหมตอนโควิดนั่นหมายความว่าเกิดความไม่เชื่อมั่นนะครับคนปาหุ้นกู้ทิ้งกันหมดคือกลัวไงนะครับตอนนี้มันจะเกิดเหตุการณ์ปัญหาสภาพคล่องในหุ้นกู้เกิดขึ้นอีกแล้วโดยเฉพาะในอเมริกาเพราะมันกำลังพุ่งขึ้นมาเร็วแรงสะท้านใจเหลือเกินอันนี้อันตรายนะครับความปั่นป่วนในตลาดตราสารหนี้มันตอนนี้กำลังรุนแรงแล้วแน่นอนว่ามันจะเกิดกลายเป็นความกลัวรอบใหม่เกิดขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับคูปองนะครับขออภัยนะครับ บรรดาราคานะฮะของพวกบอนด์ต่างๆนะฮะทั้ง junk bond นะครับ investment grade นะครับ Asia investment grade อะไรทุกอย่างดิ่งลงหมดนะหมายความว่านะครับเรา คือดอกเบี้ยมันต้องพุ่งพอดอกเบี้ยพุ่งราคามันก็ดิ่งลงนะครับเห็นว่ามันเกิดความกลัวเรื่องของ recession กันมากขึ้นนะครับตอนนี้ใครถือหุ้นกู้ก็เน้นไปที่ระยะสั้นเป็นหลักนะฮะเอาดอกเบี้ยสูงๆไว้เลยนะครับถ้าดอกเบี้ยต่ำคือเสียเปรียบมากตอนนี้นะครับ นี่คือเรื่องเล่าเรื่องภาพทั้งหมดที่เอามาเล่าให้ฟัง นี่คือความผันผวน นะครับ ภาพทั้งหมดกำลังพยายามจะสื่อสารว่า สิ่งที่เราเห็นนะวันนี้ มันเป็นแค่วันเริ่มต้นครับ อย่างที่ผมได้จั่วหัววันนี้แหละ Not today วันนี้ไม่ใช่วันสิ้นโลก วันสิ้นโลกอ่ะ เดี๋ยวจะกำลังจะมาก็คือวันที่ตลาดหุ้นมันจะต้องลงไปจนถึงแบบแย่ๆเนี่ยมันแค่เริ่มเอง นะครับ ถามว่า ทำไม ถามว่าทำไมมันยังไม่ใช่วันสิ้นโลกหนึ่งนะครับง่ายๆเมื่อกี้มันก็มีรูปหนึ่งใช่ป่ะ unemployment rate ยังต่ำมากๆหมายความว่าอัตราการว่างงานอเมริกาต่ำมากๆแล้วผมก็เคยมีฉายรูปให้ดูก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับว่า ตำแหน่งว่างงานในอเมริกามันเยอะมากเยอะกว่าคนว่างงาน นะครับมันก็เป็นไปได้ว่าตำแหน่งว่างงานเยอะก็มีข้ออ้างสารพัดนะครับว่างานไม่ถูกใจคนก็เลยแต่สุดท้ายแล้วเอา make sense ไม่ต้องไปเจาะถึงสาเหตุว่าทำไมตำแหน่งว่างก็คือพูดง่ายคือเศรษฐกิจมันบูมมากตำแหน่งว่างงานมันเยอะใครอยากจะได้งานคือได้งาน ตลาดสินเชื่อบูมขึ้นมา ก็ฝีมือจากอลันกรีนสแปนก่อให้เกิดเรื่องของ Hamburger Crisis พอ Hamburger Crisis เกิดขึ้นเสร็จปุ๊บตลาดสินเชื่อพังลงมาเศรษฐกิจวินาศสันตโล เพราะว่า มันเกิดเหตุการณ์ระเบิดเรียกอะไรฟองสบู่สินเชื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดฟองสบู่สินเชื่อทุกคนกู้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 และอยู่ดีทุกคนก็เกิดชักดาบขึ้นมาสถาบันการเงินก็แทบล้มละลายเนี่ยนะครับมันคือวิกฤตความเชื่อมั่นของแท้ มันก็ลงรุนแรงใช่ป่ะสิ่งที่ตอนนั้นทำก็คือเฟดก็เลยใช้ Super QE นะฮะไซส์เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วโคตรเยอะเลยก็ขนาดงบดุลจาก1ล้านล้านเหรียญกลายเป็น4ล้านล้านเหรียญภายในเวลา 3-4-5 ปีเท่านั้นเองก็คือซื้อแหลกนะครับ การใช้ QE พร้อมกับดอกเบี้ยต่ำติดศูนย์นะครับตอนนั้นเนี่ยมันใช้ได้ครับมันใช้ได้แล้วก็ทำให้หุ้นค่อยๆขึ้นดีด้วยตลอด10ปีเหตุผลเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเงินเฟ้อต่ำก็มีคำถามอีกว่าทำไมตอนนั้นใช้ QE แล้วเงินเฟ้อถึงต่ำ เข้าใจป่ะทำไมตอนนั้นใช้ QE แล้วเงินเฟ้อถึงต่ำต้องเข้าใจก่อนว่า QE ใช้ปุ๊บมันไม่ได้มีผลทำให้เกิดเงินเฟ้อเลยงงไหม สถานะสภาวะเงินเฟ้อตอนนั้นเนี่ย แล้วมันเรียกว่าเงินฝืดแล้วกันสมัยเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วมันเป็นสภาวะเงินฝืดเนี่ยเพราะว่ามันเกิดจากเหตุการณ์ก่อนหน้าก็คือเกิด Hamburger Crisis นะครับ คนมันเป็นผลพวงมาจากการที่คนก่อหนี้กันมีหนี้บ้านกันเยอะมากแล้วทุกคนก็ต้องมานั่งเสียเวลาในการเคลียร์หนี้ตัวเอง เปลี่ยนแปลงเขาเรียกเนี่ยเคลียร์ทุกอย่างนะครับปรับตัวขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นแปลว่า QE ของเฟดอะ ตอนนั้นมันคือเข้าไปเพื่ออุดรูอุด อุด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 กำแพงอุดทุกอย่างที่มันพังทลายลงมาพูดง่ายคือไปถมดินขึ้นมา ในเมื่อมันเป็นร่องลึกเขาก็ถมถมถมขึ้นไปมันก็ยังไม่ได้เกินใช่ป่ะ เงินเฟ้อมันก็เลยยังไม่มามันก็เลยยังเป็นเงินฝืดอยู่พอจะเข้าใจความหมายไหมครับเพราะว่าผลพวงจากการระเบิดของHamburger Crisis เนี่ย มันใหญ่มากมันต้องใช้เวลาพอมันใช้เวลาเศรษฐกิจมันดูเหมือนว่าจะกลับมาก็จริงแต่ว่าเงินเฟ้อมันไม่กลับมาเพราะว่าไอ้เงินที่พิมพ์ลงไป QE ทั้งหมดเนี่ยมันเอาไปถมไงนะครับมันก็แค่ถมทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติถูกว่าแต่ด้วยรากเหง้าของการใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายเนี่ยมันทำให้ได้ใจย่ามใจว่าเฮ้ยใช้ไปแล้วเงินเฟ้อมันไม่มา ใช้ไปแล้วมันยังโอเคนี่ใช้ไปแล้วเงินเฟ้อมันไม่มานะครับบวกกับว่าช่วงเวลานั้นมันมีเรื่อง trade war บ้าบอคอแตกอะไรเป็นตัวสกัดนะครับทำให้เงินมันไม่เฟ้อ ก็มาเจอรอบนี้เศรษฐกิจมันเริ่มดีขึ้นดูเหมือนจะปกติแล้วก็มาเจอโควิด พอมาเจอโควิดเสร็จปั๊บตูมลงมา โควิดตูมลงมาเนี่ยมันทำให้ทุกคนตกใจแล้วกลัวว่ามหาวินาศเศรษฐกิจมันกำลังจะเกิดขึ้นมันก็เลยกลายเป็นเหตุทำให้เฟดเนี่ยด้วยความที่ผ่านมาย่ามใจเฮ้ยเวลาเกิดสถานการณ์ไม่ปกติฉันต้องทำเรื่องที่ไม่ปกติเว้ย รอบนี้ก็ใส่หนักมากแล้วเป็นการหนักมือมากๆเกินไป ตอนที่ทุกคนเตือนเนี่ยว่าอย่าใส่เยอะไม่จำเป็นต้องใส่แล้วก็ยังจะใส่อยู่นั่นแหละเพราะว่ากลัวว่าตลาดแรงงานยังไม่แข็งแกร่งบ้าบอคอแตกคือจะต้องทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไปหมดอะครับ คือไม่รอให้ตลาดดีขึ้นมาด้วยตัวเองเขาต้องการให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก่อนแล้วค่อยหยุดซึ่งมันไม่ได้ เวลาคุณทำอะไรพวกนี้เหมือนคุณช่วยลูกอะเวลาลูกมันล้มลงมาคุณต้องเข้าถ้าเกิดคุณเข้าไปอุ้มเลยทีเดียวอะ มันก็เสียเด็กดิถูกป่ะสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ประคับประคองถ้ามันไม่ได้คอขาดบาดตายต้องปล่อยให้มันลุกขึ้นมาเองเราอย่างมากก็แค่เฮ้ยรอดูนะฮะหรือแค่แบบว่าเฮ้ยโอโอนิดๆแต่เราจะไม่เข้าไปอุ้มแบบจนแบบเฮ้ยเข้ามาทุกครั้งนะครับมันก็เหมือนกันเฟดก็คือจัดหนักเอาให้เศรษฐกิจมันฟื้นขึ้นมาเลยซึ่งมันกลายเป็นว่าจากเดิม QE ก่อนตอนหลัง Hamburger Crisis 10 ปีมันแค่ได้ถม พอหลังจากโควิดเนี่ยมันเลยแบบบวมขึ้นมา มันกลายเป็นไม่ได้ถมแล้วอ่ะมันกลายเป็นเกินไป พอมาเกินไปใช่ป่ะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ฟองสบู่ในหลายๆ asset class Bitcoin แม่งขึ้นเป็น10 เท่า ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนอ่ะบ้าไปแล้วใช่ป่ะคุณจะแก้เงินเฟ้อได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องกดให้เศรษฐกิจมันแย่ถูกป่ะในเมื่อคุณมองว่าเศรษฐกิจดี กว่ามันจะกดให้เศรษฐกิจแย่มันยังอีกนานแล้วทำไมเศรษฐกิจแย่ถึงจะช่วยเงินเฟ้อได้เอาก็เล่าให้ฟังแล้วว่าก็เพราะเศรษฐกิจแย่มันจะทำให้มีอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นพออัตราการว่างงานมากขึ้นเดี๋ยวค่าแรงก็กดลงมาเองแหละเงินเฟ้อก็จะลดลงมาเป็นกระบวนการการตีกลับงั้นถ้าเกิดเขามองว่าเศรษฐกิจยังดีอยู่ พื้นที่ในการลงเพียบเลยเพราะเขาจะกดให้เศรษฐกิจมันแย่ลงมาให้ได้ นะครับ เหมือนอย่างที่จีนทำอ่ะ ทำไมเงินเฟ้อจีนไม่พุ่งล็อกดาวน์สิครับทำในสิ่งที่ประเทศอื่นทั่วโลกเขาไม่ทำกันประเทศอื่นไม่มีใครกล้าล็อกดาวน์มีแต่จีนกล้าล็อกดาวน์ทำไมอ่ะ ผมว่ามันน่าคิดนะเออว่ะทำไมจีนต้องกล้าทำวะทำไมจีนไม่ปล่อยแบบประเทศอื่นทำไมต้องใช้นโยบาย zero COVID ก็เพราะว่าจีนต้องการไม่อยากให้ตัวเองเป็นแบบประเทศอื่นไง เพราะจีนมีประชากรพันกว่าล้านถ้าเงินเฟ้อขึ้นมานี่คือซวยยิ่งกว่านะครับเพราะนั้นเขาก็เลยกด demand ไว้ไงผมถึงเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อกด demand จีนต้องการกด demand ตัวเองลงมาเพื่อให้เงินเฟ้อต่ำเช่นเดียวกันประเทศอื่นๆเนี่ยตอนนี้อย่างเช่นอเมริกาเศรษฐกิจมันดีมากใช่ไหมแต่มันเป็นดีแบบบวมๆอ่ะเขาก็ต้องกดลงมาครับซึ่งรายงานการประชุมสำคัญมากนะครับคือมุมมองเศรษฐกิจกับมุมมองเรื่องของตลาดแรงงานถ้ามองว่าดีคือซวยละ งานนี้ก็คือแปลว่าพร้อมที่จะจัดหนักนะครับอันนี้คืออันแรกนะ ข้อที่2ก็คือเรื่องดอกเบี้ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการขึ้นดอกเบี้ย 0.75% พร้อมๆกันจะมีเปรยๆว่าครั้งหน้าก็จะขึ้น 0.75 อะไรก็ว่าไป แล้วก็อันที่3เลยก็คือเรื่อง QT เรื่อง QT สำคัญมากนะครับว่าไอการที่เคยทำ QE แล้วก็จะดึงเงินกลับเป็น QT เนี่ยแผนเดิมก็คือดึงเงินกลับเดือนละ 4.75 หมื่นล้านเหรียญ ไปจนถึงเดือนสิงหาแล้วเดือนกันยาค่อยขึ้นมาเป็น 9.5 หมื่นล้านเหรียญเนี่ยเขาจะปรับไหม ถ้าเขาไม่ปรับผมก็บอกได้เลยว่าเงินเฟ้อแม่งเรื้อรังเพราะว่ารากเหง้าของเงินเฟ้อเริ่มนี้คือ M2 ปริมาณเงินในระบบที่มันเยอะมากๆถ้าเกิดคุณไม่ยอมดึงเงินกลับเร็วคุณก็ต้องทนกับสภาวะเฮงซวยอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอกาสที่เขาจะมีการปรับไซส์ในการทำ QT เยอะไหมผมบอกได้เลยว่าไม่เยอะนะครับผมว่ามันอาจจะน้อยกว่า 50% ด้วยเหตุผลเพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนเฟดเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นผู้ให้กู้แล้วก็นักทวงเงิน เวลาเขาจะให้กู้เขาก็ทำยังไงครับ เขาจะทำไงครับเขาก็แค่ซื้อพันธบัตรเข้ามา คำว่าซื้อพันธบัตรก็ซื้อพันธบัตรจากใครซื้อพันธบัตรจากตลาดรองแล้วใครเป็นคนออกพันธบัตรเอ้ารัฐบาลเป็นคนออกพันธบัตรเฟดเป็นคนซื้อพันธบัตรมาแปลว่าเฟดกำลังให้อะไรให้รัฐบาลกู้ไงพิมพ์แบงค์ให้รัฐบาลใช้พิมพ์แบงค์ให้ประชาชนใช้ เข้าใจความหมายนะครับเฟดทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ปล่อยกู้แล้ววันหนึ่งเฟดก็อยากจะทำตัวเป็นเจ้าหนี้ทวงหนี้อาจจะเป็นคนทวงหนี้วิธีการทวงหนี้ก็ง่ายๆก็เทขายพันธบัตรลงไปเทขายพันธบัตรลงไปก็ขอเงินคืนกลับมา เคลียร์นะฮะ ดังนั้นแปลว่าคู่ปาร์ตี้ของเฟดเนี่ยคืออะไรในเมื่อตัวเองเป็นเจ้าหนี้กับเป็นคนทวงหนี้ คู่ของตัวเองก็ต้องเป็นลูกหนี้ถูกป่ะและลูกหนี้รายใหญ่ของเฟดคือรัฐบาลอเมริกา นะฮะดังนั้นมันก็เลยยากไงที่จะไปอยู่ดีๆบอกว่าจะขอทวงเงินคืนเยอะๆจากเดิมที่จะขอเดือนหนึ่งแค่เดือนหนึ่ง 4.75 หมื่นล้านเนี่ยอยู่ดีๆจะปรับมาเป็น 9.5 หมื่นล้านเปลี่ยนแผนใหม่เนี่ยนะครับจากที่เคยบอกว่าจะขอ 4.75 ไป 3 เดือนแล้วเดี๋ยวไอเดือนที่ 4 เป็น 9.5 หมื่นเนี่ย การจะเปลี่ยนแผนแบบนี้ ลูกหนี้ถึงขนาดจะต้องร้องโอดโอยถูกป่ะแล้วลูกหนี้รายใหญ่เป็นใครเป็นรัฐบาลอเมริกาเพราะฉะนั้นผลกระทบมันใหญ่ เฟดอาจจะไม่กล้าตอนนี้เราต้องรอติดตามดูนะฮะว่าจะทำไหมแต่ถ้าทำนะโอ้โห หุ้นมันอาจจะลงเยอะนะแต่แป๊บเดียวเจ็บมันแล้วมันก็จะจบเร็วนะฮะแต่ผมว่ายากว่ะไม่น่าทำเพราะว่ามันติดเรื่องเงื่อนไขลูกหนี้นะครับ เราก็ปรับแผนเตรียมตัวนะครับหวังว่าจะเข้าใจนะครับจะได้วางแผนกันได้ยาวๆสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ